ประมาณ100 กิโลเมตรฮอดเกาบัง ขึ้นภูไต่ภูขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเกาบัง 98 กิโลเมตร 98 กิโลเมตรฮอดเกาบัง เส้นทางไปเกาบังเนาะอีกประมาณ70 กิโลเมตรฮอดจังหวัด เกาบังฮอดตัวเมืองเกาบัง
มาเฮามาฮักหอมกันตอบหอมกันกัดสานกันเย็ดป่านเมือไต เฮามันหุงเฮามันเสือเฮาเจือไตได้ดีมีนา เฮาคนไตเลือดเนื้อเจือไตไตเจอกาเจอหาน ไตเบายานฟันเมืองเดอ เสาแอบใดไตแอบใดเสาเย็ดเป็นไตเย็ดเป็นไตเบาเหินเปิ้นเมืองอื่นใด มาไทยนี้พี่น้องป่าลุงอาวอา หน้านายมวลลายจุ่มเจือ16เจ้าไต ได้ปากันจอยกันห่มแห้งกันเจ็ดป่านเมื่อไต ได้สมใจสมเฟ้อล่างปองไตโซได้ซ่อนปัวป่าลายเนอ
ผู้สูงโอ้สูงครับผู้นี่ ขึ้นมาตั้งแต่ จังหวัดบักกันเนาะ บักกันมาประมาณ50 กิโลเมตรนะ ประมาณ70 กิโลเมตรฮอดจังหวัดเกาบัง แต่ว่าขึ้นผู้หน่วยนี่บ้าโถ ผู้สูงครับ รถ ต้องใส่
มาเฮามาฮักหอมกันตอบหอมกันกะสานกันเย็ดป่านเมืองไต
นี่หลาย รถใหญ่ก็ยังไปยากเลย
เฮามันหุงเฮามันเสือเฮาเจือไตได้ดีมีนา เฮาคนไตเลือดเนื้อเจือไตไตเจอกาเจอหาน ไตเบายานปันเมืองเดอ เสาแอบใดไตแอบใดเสาเย็ด
ช่วงนี้อากาศหนาว
ไตเย็ดเป็นไตเบาเหินเป็นเมืองอื่นใด มาไทยนี้พี่น้องป่าลงอาวอา หน้านายมวลลายจุ่มเจือ16เจ้าไต ได้ปากันจอยกันห่มแห้งกันเสร็จบานเมื่อไต ได้สมเจอสมเฟ้อล่างปองไตโซได้ซ่อนปัวป่าลาย
ทางอีกโดนเติบอยู่ดอก ฮอดเกาบัง70 กิโลเมตร ไปอีก85 กิโลเมตรไปน้ำตกบานจอก นี่ เดินทางประมาณ200กว่ากิโลเมตร ไต่เขาไป อากาศหนาวเย็น โอ้ตกไฟ อันนี้เป็นรถโดยสารเนาะ รถโดยสารไปไทยเหงียนเกาบัง ไทยเหงียนเกาบัง แนมบ่เห็นหยังแหละเพราะว่าอยู่สูงหลาย แทบแนมบ่เห็นหยังเลยต้องเปิดไฟล่ะ โอ้แนมบ่เห็นหยังเลยล่ะ มืดตึ๊บเลยน่ะ ก็ต้อง ไทยเหงียนเกาบัง เห็นยืดระยะทางนี่ประมาณ ระยะการมองเห็นนี่ประมาณ10-20 เมตร20 เมตรนี่แหละ โอ้ มืดตึ๊ดตื้อเนาะ เพื่อนคนก็ยังสิแนมบ่เห็นนั่นน่ะ อันนี้ก็เป็นรถเมล์ อันทุย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งอยู่ระหว่างทางไปเกาบังนะสิ เดินทางอย่างรวดเร็วละบัดนี้ เห็นบ่บรรยากาศระหว่างเดินทางเนาะ เดินทางไป จังหวัดเกาบัง อันน่าจะเห็นภูเขาอยู่โอ้งามงาม เห็นบ่ จอดพักดากก่อนจะเข้า จอดพักดาก เพราะว่าปวดดาก ขี่มาหลายสิบกิโลละ โอ้บรรยากาศงามขนาดเลย อันนี้เมืองหยังบ่ฮู้เนาะ ระหว่างเส้นทางไปเกาบัง เมืองนี้อยู่ในหุบเขาเนาะ เห็นบ่ บรรยากาศ เมืองในหุบเขาเลยเมืองนี้ ระหว่างทางอันนี้เมืองอิหยังเงินเหงียนอิหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันจำชื่อบ่ได้ละ เมืองในหุบเขาเนาะ เมืองที่เป็นภูเขาหั่นนี่เนาะเมือง โฮเยินงานเซิน ไปทางไหน แต่ว่าเราสิไปเกาบัง เกาบังอีก60 กิโลเมตร